อุ้ย เฮ้ยมีมาแล้วมี
จะลองดู ไม่เคยเล่น หมายถึงเคยเล่นตอน เป็น10 ปีละครั้งเดียว แต่ก็ไม่เคยเกินหนึ่งรอบ วันนี้กลับมาเล่นใหม่10 ปีกว่า จะลองดูว่า จะได้ครบรอบไหม โอเค เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ พามาชมบึงตะโก้นะครับ ที่มาเล่น wakeboard อยู่แถวบางพลีนะครับ ก็ ไม่ได้เล่นมานานละ วันนี้เราลองมา test ดู บรรยากาศก็ดีนะฮะ แดดแรงหน่อยแต่ลมเย็นสบายๆฮะ มาเล่นช่วงบ่าย นี่ก็ภายในบรรยากาศ จ่ายตังค์แล้วก็ได้อุปกรณ์ฟรีนะครับ มาเดี๋ยวเรา ดูเขาเล่นกันก่อน ดูเทคนิค เดี๋ยวเราก็มาเล่นมาลองดู อันนี้จ่ายตังค์แล้วก็จะได้ที่รัดข้อมือมานะ มา อันนี้น้องชายนะครับ
มีคะคิส
ไปเลยฮะ น้องชายเขาเล่นเป็นนะ เล่นสโนว์บอร์ดเล่นสเก็ตบอร์ดนะ
มีคิส
ได้อยู่ได้อยู่ ไปแล้ว ใช้ได้เลย อันนี้เรามาดูน้องสาวกันบ้าง เล่นแบบนั่งนะครับ
มีก้าวมีก้าว
นั่งเข่า นี่ได้ฮะครั้งแรก
นี่นั่งมานั่งมานี่
เป็นยังไงล่ะ แจมเลย ได้อยู่ได้อยู่ อ้าว มาตาพี่ชายมั่ง ลุย เตรียมพร้อม พร้อม one two three go <laughs>
เอาอีกแล้ว
ไม่รอดครับ ไม่รอด นี่เขาจะมีเชือกโยนมาให้แล้วก็ลากเราเข้าไปนะครับ มา เอาอีกสิ
โอ้
<laughs>
ย
ไม่ยอมแพ้ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย รอบนี้ได้ รอบนี้ได้ มาฮะ มาฮะ
ไอพี่มีคิวได้แต่ตาย
มาเลยมาล่วงตรงนี้ เฮ้ย วายไกลอยู่นะ เหนื่อยเหมือนกัน ได้ ออกตัวได้แล้วตอนนี้1/4ไมล์ <laughs> มา ยังไม่ยอมแพ้ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เราต้องทำให้ได้
โอ้
<laughs>
ย
เอาใหม่อีกรอบสิ
นี่ก้าวมาแล้ว
อันนี้ของน้องสาวนะครับ รอบที่2ของน้องสาว ได้เหมือนเดิมฮะ ได้เหมือนเดิม แต่รอบนี้ไกลขึ้นหน่อย มันจะมีจุดออกตัว แล้วก็จุดโค้งอีก3จุดนะครับ มาอันนี้น้องชายมั่ง เหมือนเดิมฮะ สเต็ปเดิมได้อยู่แล้ว แต่ว่าน้องเขาก็ไม่พ้นรอบแรกเหมือนกัน จุดโค้งแรกมันจะดึงลังๆหน่อย มาดูพี่ชายกันมั่ง เราจะไม่ยอมแพ้ฮะ เฮ้ยรอบนี้ได้ <laughs> ได้ล่วงอยู่ตรงนั้น เอาใหม่สิ เฮ้ยมาว่า มาว่า คุณผู้ชมมาแล้ว มาแล้วไกลด้วยฮะ รอบนี้เป็นยังไง แจ่มเลย
ว่าชนนั่นอันนี้
แล้วก็ หายไป ไปล่วงใกล้ๆตรงนั้นแหละ สรุปก็ เล่นมาหลายชั่วโมงได้แค่1ใน3ของสระนะฮะ เดี๋ยววันหลังค่อยเล่นใหม่ ใครสนใจก็มานะ ค่าบริการ 400 บาท ถ้าเล่นถึง4ทุ่ม 500 บาท จบ บ๊ายบาย โอเคนะครับ ใครอยากมาลองเล่นกันได้ก็ค้นหาคำว่าบึงตะโก้นะครับ อยู่แถวบางพลี อันนี้ก็ มีอีกอันนึงก็คือมีแบบ เขาเรียกอะไรนะ พายเรือ ยืนบนบอร์ดแล้วก็พาย ประมาณนี้นะ พายชิวๆเรื่อยๆฮะ แต่แนะนำให้เล่นหลังแบบ สัก5โมง6โมงอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ร้อน นะเขาก็มีที่นั่งให้นะครับ ใครที่ไม่ได้เล่นก็ดูเอาอะไรอย่างนี้ ไปโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ บึงตะโก้ครับ บึงตะโก้